คลิปนี้เราก็มาถึงชาวลัคนาราศีมีนกันแล้วนะครับทุกคนในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะเป็นการดูแบบภาพรวมๆนะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยว เรามาดูภาพรวม ประจำปีนี้ก่อนนะดูดาวปีกันก่อนนะดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในภพเรือนสหัชชะนะครับ มฤตยูนี่เกี่ยวกับการเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะครับการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัวนะ มีเกณฑ์การเดินทางนะไปในที่ที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะไปก็ได้นะครับ แล้วก็มีเกณฑ์เดินทางแบบปุบปับฉับพลัน นะ มีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมีนนะแต่ว่าดาวเขาอยู่นานนะครับ ดาวเขาอยู่นานดาวเขา อยู่ ราศีละ7 ปีนะนี่ผ่านมาแค่ปีเดียวนะเพราะฉะนั้น เหลืออีก6 ปีนะชาวมีนก็ฟังไว้เพลินๆนะครับอะไรเกิดขึ้นแล้วก็มีสติอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ มาที่ดาวเสาร์บ้างนะครับ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนภพลาภะมาอยู่ในภพเรือนวินาศนะอันนี้ ก็ต้องถ้าเกิดทายดีนะมีโอกาสมีโชคลาภแบบ ไม่ทันตั้งตัวก็ได้เหมือนกันนะครับ นะมีโอกาสเดินทางไกลแบบไม่ทันคาดคิดมีโอกาสได้โชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัวนะหรือว่า เกี่ยวกับโชคลาภนะโชคลาภ ความสำเร็จเนี่ยบางทีมันเกิดความเสียหายก็ได้นะเพราะฉะนั้นชาวมีนทำอะไรก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับไอ้เรื่องของโชคลาภเนี่ยมันก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะว่ามันจะดีหรือว่ามันจะร้ายนะมันอยู่ที่ว่า ดวงของแต่ละคนน่ะดวงเดิมเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ ดาวราหูนะดาว เจ้าเรือนภพวินาศนะ มาอยู่ร่วมกับลัคนานะครับระวังความเสียหายจะเกิดขึ้นแล้วก็มาถึงตัวนะครับ หรือไม่ก็มีเกณฑ์การเจ็บป่วยก็ได้นะครับในช่วงนี้ชาวมีนก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับเกี่ยวกับการเดินทางนะครับระวัง ความเจ็บป่วยระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว นะหรือว่า ชาวมีนในช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์แบบอยากจะอยู่คนเดียวนะครับอยากจะมีอารมณ์แบบ อารมณ์ศิลปินนะครับอยากจะ เก็บตัวไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครในช่วงนี้ก็เป็นได้ นะ แล้วก็ดาวราหูเนี่ยอยู่ร่วมกับดาว อังคารดาวอังคารซึ่งมาจากภพเรือนสุภะนะครับแล้วก็ภพเรือนการเงิน นะ คือมีเกณฑ์เดินทางต่างถิ่นต่างแดนนะครับแล้วก็มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องด้วยนะอาจจะไปเดินทาง เพื่อการทำงานนะครับเดินทาง เกี่ยวกับการงานแล้วก็ มีเรื่องเกี่ยวกับเงินมาเกี่ยวข้องนะในช่วงนี้นะครับ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของชาวมีนนะณตอนนี้นะครับดาว พฤหัสย้ายราศีนะครับเมื่อวันที่30 เมษายนมาอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับ ในช่วงปีนี้เลยนะครับดาวพฤหัสนี่เป็นดาวปีนะมีเกณฑ์การเดินทางนะ ดูแล้วมีเกณฑ์การเดินทางทั้งปีนะเดินทางเกี่ยวกับพบปะผู้คนนะหรือไม่ก็ พัฒนาตัวเอง นะครับมีเกณฑ์การเดินทางทำงานนะโดดเด่น ใช้คำว่าโดดเด่นดีกว่านะในปีนี้ชาวมีนเนี่ยโดดเด่นเรื่องการเดินทางนะแล้วอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ย มันเป็นการเดินทางแบบปุบปับฉับพลันนะครับแล้วก็ต้องระวังเรื่องคำพูดด้วยนะเพราะว่า ศาสตร์ช้าเนี่ยมันเกี่ยวกับการพูดการสื่อสารด้วยนะการสื่อสารที่แบบบางทีเราไม่ทันพูดออกมาโดยที่ไม่ทันคาดคิดก็ได้นะครับอาจจะเกิดปัญหากับตัวเองก็ได้ นะครับ พูดอะไรก็ต้องคิดคิดก่อนพูดนะ มันจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาทีหลังนะครับสำหรับชาวมีนนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมรายปีของชาวมีนนะครับทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้าง นะครับ ดาวเดือนเริ่มตั้งแต่เรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของชาวมีนเลยดีกว่าการเงินของชาวมีนเนี่ยดาวการเงินของชาวมีนก็คือดาวอังคารนะในช่วงเดือนนี้ดาวอังคารยังอยู่ในราศีมีนนะอยู่ร่วมกับลัคนาก็คือ ในช่วงนี้สามารถหาเงินได้นะครับดาวอังคารมาจากภพเรือนสุภะด้วย นะโดดเด่นทางด้านออนไลน์ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับ มีเกณฑ์ ทำงานหากินนะทำธุรกิจค้าขายต่างถิ่นต่างแดนค่อนข้างโดดเด่นในช่วงเดือนนี้นะครับ เรื่องของการงานนะครับ อ๋อเดี๋ยวกันนะดาวอังคารอยู่ร่วมกับดาวราหูเนี่ยดาวราหูซึ่งมาจากภพเรือนวินาศนะครับก็วินาศนี่ก็เกี่ยวกับ ต่างแดนเหมือนกันนะเกี่ยวกับเบื้องหลังเบื้องลึกมีโอกาสทำงานเกี่ยวกับ ต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็ มีโอกาสทำงาน มีรายได้นะ จากการทำงานอยู่เบื้องหลังอะไรบางอย่าง นะครับ ซึ่งทำให้เกิดรายได้ขึ้นอันนี้ก็ทายได้นะครับราศีมีนในช่วงเดือนนี้นะครับ มาดูเรื่องการงานกันบ้างนะครับดาวการงานของชาวมีนก็คือดาวพฤหัสนะ ดาวพฤหัสเนี่ยณตอนนี้อยู่ในภพเรือนสหัชชะนะครับ การงานของชาวมีนเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะงานก็เกี่ยวกับการเดินทางตลอดเวลานะอาจจะเป็นเซลล์นะครับขายของครับหรือไม่ก็ทำงานเกี่ยวกับ service นะเดินทางไปทั่วนะครับ แล้วอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ยคือไปในที่ที่แบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะครับใครสั่งมา มีออเดอร์มาเราก็ต้องไปอะไรประมาณนี้ นะ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของชาวมีน เรื่องของการงานนะครับ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับความรักของชาวมีนก็คือดาวพุธนะดาวแห่งความรัก <coughs> โทษทีนะครับ ดาวพุธนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนความรักของชาวมีนณตอนนี้นะดาวพุธอยู่ในภพเรือนการเงินนะครับ นั่นหมายความว่า คู่ครองคนรักนะครับ มาร่วมเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายของเรานะดาวพุธไม่ได้อยู่ดวงเดียวนะอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ดาวศุกร์มาจากภพเรือนมรณะ นะครับ ดาวศุกร์มาจากภพเรือนมรณะ มรณะคือการเดินทางการเจ็บป่วยนะ มรดกก็ได้นะครับมรดก ดาวศุกร์อีกภพหนึ่งก็มาจากภพเรือนสหชะ นะ นั่นหมายความว่า ชาวมีนเนี่ยคนรักคู่ครองเนี่ยหนึ่งนะครับหนึ่งเลยนะมีเกณฑ์เจ็บป่วยมีเกณฑ์การเดินทางนะครับ แบบ เดินทางต่างถิ่นต่างแดนนะแล้วก็ มีเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองมาเกี่ยวข้อง นะเราอาจจะใช้จ่ายไปกับเรื่องนี้นะครับอาจจะออกค่าเดินทางหรือว่าเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับ คนรักของเราก็ได้ นะแล้วก็มีดาวอาทิตย์อีกดาวอาทิตย์ก็มาจากภพอรินะครับ อริมาอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวมรณะอยู่ร่วมกับดาวคู่ครองนะ อันนี้มันมีโอกาสที่จะ คู่ครองมีปัญหาให้เราต้องเข้าไปจัดการแก้ไข นะอันนี้ก็ถ่ายได้นะครับเป็นภาพรวมโดยรวมๆของชาวมีนนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมเนี่ยภาพรวมก็ ยังข้องเกี่ยวกับการเดินทางการหาเงินนะค่อนข้างโดดเด่นนะ มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเงินไปกับความรักไปกับคู่ครองคนรักนะครับ มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเงิน ไปกับครอบครัวก็ได้นะดาวพุธอีกภพหนึ่งก็มาจากภพเรือนพันธุนะครับ บ้านรถที่ดินยานพาหนะมีเกณฑ์นะครับ มีปัญหาให้เราต้องเข้าไปจัดการแก้ไข นะซ่อมบ้านซ่อมรถดูแลให้มันดีขึ้นนะครับยานพาหนะมีปัญหาเราก็ต้องเข้าไปจัดการแก้ไขในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นภาพรวมของชาวราศีมีนนะดูแล้วก็ เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ยุ่งอยู่กับการใช้จ่ายไปกับเรื่องราวใกล้ๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว ในครอบครัว เรื่องราวของคนรักนะครับ ก็ ดูดวงให้สนุกนะครับขอให้ทุกราศีมีความสุขมีสติในการใช้ชีวิตในทุกวันนะทุกวันก็จะเป็นวันที่ดีของเรานะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ